สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานเป็นพริกหวานแบบริบบิ้น3เส้นนะคะ เริ่มขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมาเตรียมในส่วนของริบบิ้นก่อนเลยนะคะ ริบบิ้นที่ใช้วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นของตาระฆังเหมือนเดิม ตัวนี้ก็จะเป็นแบบริบบิ้นเนื้อทรายนะคะ เราจะเลือกใช้เป็นขนาดริบบิ้นเบอร์ 2 จำนวนทั้งหมดนะคะ 3 เส้น แล้วก็จะตัดความยาวอยู่ที่เส้นละ 75 เซนติเมตร เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดปลายริบบิ้นให้เป็นปลายแหลม แบบนี้ทั้งสองด้านเลย เวลาที่เราสอดเราจะสอดได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาเริ่มลงมือพับกันเลย เราก็จะพับริบบิ้นนะคะ เหลื่อมกัน นี่นะคะ ประมาณนี้ ความยาวที่พับนะคะ เราก็จะวัดจากปลายริบบิ้นตรงนี้ ถึงปลายตรงนี้ ให้ได้เท่ากับ1นิ้วพอดีนะคะ พอได้แบบนี้แล้วใช้มือซ้ายกดปลายเอาไว้ มือขวานะคะ ก็กดตรงกลางให้เป็นรอยพับ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นขึ้นมา เราก็จะเอาริบบิ้นฝั่งที่เป็นด้านยาวนะคะ เอาขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะนำริบบิ้นมาขึ้นฐาน โดยแยกเอาเส้นที่1ออกมา ตั้งไว้แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่2มาคล้องเข้าไป เส้นที่1 เอาเส้นที่3 เส้นนี้นะคะ จับมาแบบนี้เลย แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้ เราจะสอดให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็จับกลางออกล้วงเอาเส้นที่2เข้ามานะคะ แล้วทีนี้เราก็จะจัดให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย เราก็จะดันเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่พอกระชับแล้วเราก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมนะคะ นูนขึ้นตรงกลางแบบนี้เลย ทีนี้นะคะเราก็จะมาแยกริบบิ้นให้เป็น6เส้น เริ่มจากคู่ด้านล่างก่อนเลย นี่นะคะ พับขึ้นไปด้านบน พับเสร็จก็กดให้เป็นรอยไว้ด้วยนะคะ ด้านบนเราก็พับลงมาด้านล่าง แล้วก็กดให้เป็นรอยนะคะ ด้านขวามือเส้นนี้เราก็จะจับโค้งริบบิ้น แล้วก็สอดล็อกเข้าไปในรูตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึงให้ริบบิ้นของเรากระชับเลย แล้วก็กดให้เป็นรอยพับอีกครั้งหนึ่งนะคะ กันริบบิ้นจะเลื่อนหลุด ถ้าใครเป็นมือใหม่ที่เพิ่งหัดทำก็สามารถใช้เป็นเทปใส แปะรอบนะคะ ด้านบนตรงนี้ไว้ได้ ทีนี้นะคะเราก็จะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นไหนก่อนก็ได้ขึ้นมา1เส้น ข้างหลังเราก็จะคีบแบบนี้ไว้นะคะ เส้นนี้ก็จับแบบนี้ แล้วทีนี้ก็จะเอาเส้นที่2นี่นะคะ ฝั่งขวามือขึ้นมาทับเส้นที่1เอาเส้นที่3ทับเส้นที่2ทับกันแบบนี้นะคะ3เส้น แล้วทีนี้เราก็จะวางเส้นแรก จะเป็นเส้นข้างในสุดเลยนะคะ เส้นนี้ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่4ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะวางเส้นที่2ในสุดนะคะ เส้นถัดกันมา วางลงแล้วก็เอาเส้นที่5ขึ้นมาแทน เสร็จแล้วก็วางเส้นที่3ในสุดเหมือนเดิมนะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่6ขึ้นมาแทน ตรงนี้ก็จะมี3เส้นเหมือนตอนที่เราเริ่มนะคะ ส่วนข้างหลังเราก็จะได้แบบนี้ จะไม่มีริบบิ้นที่ต้องหยิบขึ้นนะคะ ต่อมาเราจะมาสอดล็อกริบบิ้นกัน ก็จะเริ่มจากเส้นข้างในสุดเหมือนเดิม เส้นนี้นะคะ วางลงแล้วก็เอาเส้นที่2เส้นนี้นะคะ ดึงถอยมาข้างหลังแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ข้างกันกับเส้นแรกที่เราวางนะคะ นี่ แล้วก็เอาเส้นที่3เราจะสอดรูที่1เหมือนกันนะคะ แล้วก็เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดึง แล้วก็จัด ไม่ต้องจัดกระชับนะคะ จัด แค่พอประมาณ นิดนึงนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านขึ้นมาเลย ด้านนี้นะคะเราจะมาทำการสานเหมือนกับสับปะรดเลยนะคะ ถ้าใครที่ทำสับปะรดเป็นอยู่แล้วลายนี้ก็ทำได้แน่นอนนะคะ เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้ เราก็จะหยิบขึ้นมานะคะ1เส้น จับโค้ง แล้วก็ข้าม นี่นะคะ1เส้นก็คือสีเดียวกันเลย เรามาสอดรูที่2ด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึง แล้วก็เอาเส้นที่2นะคะ ฝั่งขวามือนะ ข้าม1เส้นเหมือนเดิม ก็คือสีเดียวกันกับเส้นที่เราทำนะคะ นี่ มาสอดรูที่2แบบนี้ แล้วเราก็จะหมุนริบบิ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอาเส้นที่3เส้นนี้นะคะ สีส้ม ข้าม1เส้นสีเดียวกัน แล้วก็สอดด้านหน้าแบบนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนกัน ให้ครบทั้ง6เส้นเลย ครบ6เส้นแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะ ดึงจัดริบบิ้นของเราให้กระชับเลย แล้วก็ดึงวนแบบนี้นะคะ แต่ว่าอย่าดึงแน่นทีเดียวนะคะ ค่อยๆดึงวนไป เดี๋ยวจะทำให้ริบบิ้นของเรายับยุยี่ได้นะคะ แล้วก็ดึงจนกว่าด้านข้างของเราไม่เหลือรูนะคะ แบบนี้เลย นี่ ด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะคะพลิกกลับด้านขึ้นมาด้านบน ตรงนี้นะคะเราก็จะทำการพาดข้ามริบบิ้น2เส้น เริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ จับมาแล้วก็นับไป 1 2 แล้วก็วางลงแบบนี้ บนซ้ายนะคะ นับไป 1 2 แล้วก็วางลง อันนี้ก็นับไป 1 2 วางลง อันนี้ก็ข้าม2มาเลย ทีนี้ริบบิ้นที่เหลือจะเหลือแค่2เส้นนะคะ เราจะเอาเส้นแรกจับโค้ง แล้วก็สอดเข้าไปในรูที่1ข้างกันกับเส้น สุดท้ายที่เราวางตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่2เส้นนี้ สอดรูที่1เบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็ดึง นี่ก็จะได้ลักษณะนี้ ทีนี้เราก็ดึงจัดด้านบนก่อนนะคะ นี่ให้กระชับประมาณนึง แล้วเราก็จะจับนะคะตะแคงข้างแบบนี้ เราก็จะเอาริบบิ้นสอดไปตามแนวเส้น นี่นะคะ สอดไปแบบนี้ ลักษณะนี้เลย แล้วทีนี้ก็ดึงให้กระชับ เอาเส้นที่2สอดเหมือนกันเลยนะคะ นี่ถ้าเราสอดยากแนะนำให้กดลงก่อนนะ แล้วก็สอดแบบนี้นะคะ วนไปให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอครบ6เส้นแล้วนะคะ เราก็จะดึงจัดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะดูด้านบน ฝั่งที่เราทำเสร็จนี้นะคะ เป็นหลัก นี่นะคะ ฝั่งนี้ ทีนี้เราก็จะพลิกกลับด้านขึ้นมา ด้านนี้ ด้านนี้ เราก็จะทำการพาดข้ามริบบิ้น2เส้น ก็จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็จะพาดมาแบบนี้นะคะ ริบบิ้นของเราก็จะดูขัดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราพาดข้าม2เส้นแบบสลับฝั่งกันนะคะ เส้นที่2ก็พาดข้าม2เส้นมาแบบนี้ นี่นะคะ แต่ว่าเราอย่าพาดข้ามแบบแน่นๆนะคะ ให้ทำหลวมๆไว้ นี่นะคะ แบบนี้ พอมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะเหลือ2เส้นที่เป็นเส้นตั้งนะคะ ก็คือเส้นนี้ แล้วก็เส้นนี้ เราจะเอาเส้นนี้นะคะ มาสอดเข้าไปในรูที่1ตรงนี้นะคะ นี่จะอยู่กับข้างเส้นสุดท้ายที่เราวางเลย แล้วก็เอาเส้นนี้ นี่นะคะ สอดเข้าไปในรูที่1แล้วเบี่ยงออกมารูที่2แบบนี้นะคะ นี่ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ก็จะเหมือนกับทรงดาว6แฉก ทีนี้เราก็ดึงจัดริบบิ้นของเราให้กระชับนะคะ เส้นที่บิดอยู่เราก็บิดคืนทรงด้วย นี่ลักษณะนี้ ทีนี้นะคะเราก็จับตะแคงข้างแล้วก็จะเอาริบบิ้นที่เหลือสอดนะคะ นี่ สอดใต้เส้นสีของเขานะคะ แล้วก็ดึง นี่นะคะ ด้านบนก็จะเป็นแบบนี้ เอาเส้นที่2เส้นนี้นะคะ สอดไปตามแนวเส้น นี่นะคะ เส้นสีของเขาก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็ดึง เส้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้ง6เส้นเลย พอครบแล้วนะคะ เราก็จะดึงจัด ให้ ด้านบนของเราสวยงามนะคะ ดึงทีละเส้นวนไปแบบนี้ นี่นะคะ พอดึงเสร็จแล้วเราก็จะกดตรงกลางลง แบบนี้เลย แล้วทีนี้ปลายริบบิ้นที่เหลือเราก็สอดข้าม2เส้นนะคะ นี่ ข้าม2เส้นด้านซ้ายตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็ดึง เอาเส้นที่2สอดข้าม2เส้นเหมือนเดิม หรือว่าสังเกตง่ายๆก็คือสอดไปตามแนวเส้นเดิมเลยนะคะ แล้วก็สอดแบบนี้ ให้ครบทั้ง6เส้นนะคะ พอครบแล้วนะคะ เราก็จะ ดึงจัดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ยิ่งเราดึงได้กระชับตัวชิ้นงานก็จะยิ่งออกมาดูสวย ทีนี้ปลายริบบิ้นที่เหลือนะคะ เราจะใช้กรรไกรตัดไปก่อนนะคะ โดยที่เราจะตัดให้เท่ากับตัวด้านบนตรงนี้ ตัดแบบนี้เลยนะคะ เฉียงขึ้นไป ตัดออกให้หมดทั้ง6เส้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะสอดเก็บปลายริบบิ้นที่เหลือ ตามแนวเส้นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการทำใบ ของพริกหวานนะคะ ก็จะเริ่มจากเตรียมริบบิ้นนะคะ เป็นริบบิ้นเบอร์2เหมือนกันเลย ตัดความยาวอยู่ที่2นิ้วนะคะ พับครึ่งแบบนี้ แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะ ใช้กรรไกร มาตัดให้เป็นทรงใบนะคะ โดยที่เราจะตัดก้านใบนิดนึงนะคะ สองข้างแบบนี้เลย แล้วทีนี้นะคะ เราก็จะวาดตัดวาดให้เป็นทรงใบ พริกนะคะ ก็คือ ใบจะเล็กๆเรียวๆนิดนึง ก็ตัดตามที่เราถนัดเลยก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้เลย ทีนี้ตรงกลางนะคะ เราก็จะตัดตามรอยพับเลย ก็จะได้เป็น2ใบนะคะ คู่กัน แบบนี้ ทีนี้นะคะ เราก็จะใช้เทปใส ที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัดมาสักประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ นี่ตัวนี้นะคะ แล้วทีนี้ก็นำใบของเรานะคะ แปะลงไปประมาณครึ่งเทปใสนะคะ แปะลงไปแบบนี้ นี่นะคะ แล้วก็เอาอีกใบมาแปะข้างกันนะคะ แปะติดกันเลยแบบนี้เลยนะคะ นี่แปะให้ใบชนกัน แล้วทีนี้นะคะเราก็จะเอาหลอดวาง เหลือปลายหลอดไว้ด้วยนะคะ แล้วก็หมุน นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จับกลางออก นี่จับกลางออก แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ มาดัดให้เป็นใบโค้งๆนิดนึง แบบนี้นะคะ ทั้งสองใบเลย ทีนี้เราก็จะตัดประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องตัดยาวนะคะ เดี๋ยวเราสอดแล้วปลายของเขาก็จะไปชนกับด้านในนะคะ นี่ก็จะเสียบลงไปเลย ขั้นตอนนี้ถ้าใครมีกาวร้อนก็สามารถติดได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญทีหลัง เราก็จะเหวี่ยงไปตามแนวริบบิ้นนะคะ การใส่เหรียญก็อาจจะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะไปตามแนวที่แบบว่าไม่ใช่ฝั่งของเขานะคะ เราต้องใช้กรรไกรหรือว่าแหนบช่วยนะคะ แบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เป็นพริกหวานหรือว่าพริกหยวกแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ชอบลายนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดู แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย